จ้าหวัดดีจ้า
กราบนมัสการหลวงตาอ้วนครับผม
เอออ่าเจริญพรเจริญพรหลวงตะวันก็บ่อยากบอกดอก มันเป็นจังไดดอก
บ่ถือไรงวดแต่ปู
เรียกงวดนี่ก็บ่ถึกหลายงวดหลายก็เมื่อยคือกันล่ะบ่อยากให้ FC เสียเงิน แต่ว่าก็คือฮอดที่เก่างวดว่าหันก็บอก668
อืม
มันก็มาออกอิหยังกว่า
ห้าแปดเอ้ยแปดห้าจ้ะ
เออ 8558
ครับคือว่าหลวงปู่ว่าโอ้ยป่อไรงวดออกมารวยเอาซื้อไม่ซะว่าซั่นบ่ต้องบอกว่าเป็นหลวงตาดอกว่าซั่นดอก
อืม
ที่ว่าหลวงตาว่าอันฝัน คนมาลักโทรศัพท์มาหลวงตาเนาะ
เออเออเออ
ลักโทรศัพท์แล้วบัดนี้
เออมันมันถือกันไหมกับอันใบอันนั้นเออ
มัน ATM
ATM
ATM นี่หกหกแปด
เออ
แต่ว่าเบอร์โทรศัพท์หลวงปู่ลงไทายก็แปดหกหกกับปู่หรือหยัง
เออแปดหกหก
สลับกันซื่อๆมันก็ออก
เออ กันเล่นสองตัว
แปดห้าลดแต้มหนึ่ง
อืม
เสียดายน้องปูเนาะ
เสียดายอยู่บ่ได้ลงซองดอกงวดวังหันก็ได้
ผมลงอยู่แต่ว่าผมบ่ได้ใส่ซื้อปูนะเพราะว่าปูบ่ให้เอาลง
นี่ เออ
ปูว่าโอ้ยมาถือโดนแล้วมารวยเอา
อืม
หมารวยไปว่าเอารถแต่ว่าบ่ต้องว่าซื้อปูเด้อ
เออ
เพราะว่าย่าน FC เพิ่นว่าบ่ถือรายงวดแล้วหลวงปู่ก็บ่อยากลงแต่ว่างวดนี้ที่ลงนี่ว่าเป็นหยังเด้เป็นเทวดาสุขใส
อืม เออ
หมอรวยก็ไปถ่ายคลิปกับแม่ตุ้ยทางไหนบุทางไหนพ่อปู่ย่างมาโดยบังเอิญแหมเอ้าหลวงตาอ้วนโดดเด้อซั่นเอาไปไปไปหาปู่ไปนำแนวซั่นได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังเลขนี่ขอแต่ได้ซอยปู่เพราะว่าเฮาเห็นพาเพิ่นเดินนี่บ่ได้มัน
เออ
เพิ่นย่างเดี๋ยวตวนเพิ่นจ้ะ
ขึ้นนำนะหลวงตา
เออแม่นอยู่
ว่าหลวงปู่เลยว่าฟังว่าเฮ้ยเพิ่นมาบอกเด้งวดนี้เพิ่นบอกเป็นโตแล้วว่าซั่นปกติเพิ่นบ่ได้บอกมาโดนแล้วเนาะปู่เนาะหลายงวดแล้วเนาะ
แม่นอยู่หลายงวดแล้ว
ที่บ่เขาพอหยังพอเขาบ่ได้บอกเป็นโต
แม่น
งวดนี้มาบอกเป็นโตเนาะปู่เนาะ
งวดนี้เขาห้องมาทั้งศูนย์ทั้งห้องเด้แล้วนี่ อืมจังว่า เออหลวงตาก็ว่าโยงคือมาแบบนี้เนาะสันดอกทั้งศูนย์ทั้งห้องมาเออคือแต่ว่าก็สิบอกตัวเดียวนั่นล่ะ
นี่เลขติดศูนย์บ่ ครับ
ซื้อแล้วแต่ผู้มีบุญก็ซื้อขึ้นซื้อลงเอาอืมเขาเจ้าบอก เขาเจ้าบอกตัวเดียว
บอกตัวเดียว
เออ บอกตัวเดียว
อืมคือคือสมัย
สี่ศูนย์สี่ศูนย์ว่าสั่นเออ
อืม
เขียน
ออกเสียงให้ให้บ่ปู่
เออ เสียงไงให้แข็งโอ้คันว่าคนชิงลูกว่ามันสิออกอีหลีติมารวย้
โอ สาธุ
เจ้าว่าคนชิงลูกยามยาบอยู่นี่แหม
อืมพูดมัน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งภูมิเพิ่นเออ
พ่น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 
เพิ่นเออเทั้งศูนย์เทั้งห้องเบิ่งเป็นหยังงี้ล่ะเบิ่งแขนเป็นหยังนั่น
อืม อืม
คนจริง
คนชิงลูกยามยาบอยู่นั่น
ผู้มันสิรับรู้นะปู่เนาะ
แม่นอยู่
อืม
นั่นล่ะก็มีเท่านั้นล่ะเลขก็ได้พิจารณาเบิ่งเอา
อืม
FC ก็ได้อันนี้หลวงตาอ้วนคือเก่านั่นล่ะ
อ่า ครับสุเทียที่ว่าเป็นหยังคือบ่แม่น
เออ
เพราะว่าสุเทียเป็นปริศนาแน่
แม่น
มีงวดนี้เราคือบ่ฮ้องบอกครับบอกแน่เนาะปู่เนาะ
เออ มาห้องบอกคักๆ
คืองวดบอกปู่20แหม
เออเออแม่นอยู่
อันที่ว่าเป็น00แหมปู่
เออศูนย์ศูนย์เนาะ
นะครับ แม่นงวดนั้นล่ะ
เออ
อันนั้นก็มาฮ้องบอกมาอันเป็นโตคือกัน
เออ
กับก่อนหน้านั้นที่ว่ามาฮ้องบอกปู่ตัวเนาะก่อนหน้านั้นอีกอย่างหนึงรู้สึกว่าจะ มีก่อนนั้นบอกไปโตคือกันพุ่มนี่ให้บอกไปโตแม่นแล้วเนาะปูเนาะส่วนใหญ่เนาะ
แม่นอยู่
แต่ว่าเป็นปริศนาบ่ปานใดเนาะปูเนาะ
บ่เป็นปริศนาบ่คือ
อืม
แต่ว่าก็งวดว่าหันก็หกหกเนาะ
ครับ
ใบอันนั้นไปตรงกันพอดีเนาะโทรศัพท์ก็เสียมาหานี่เดี๋ยวโทรศัพท์ว่าซั่นเขาเจ้าอยากให้ลงเขาเจ้าอยากให้ลง
อืม ครับผม
อยากให้ขึ้นให้ลงมันก็เลยบอกหกหกแปด
เออ
งวดว่าหันละบอกหมอรวยก็บ่ได้ลงซ่องดอก แต่ว่างวดนี้เขาห้องมาดิ
ครับผม
เขาห้องทั้งศูนย์ทั้งหยังสำหรับปีมันคือศูนย์แท้ได้นี่สนอก
มันจะว่าศูนย์ศูนย์สี่แต่ปู
อืม
ตื้มศูนย์อีกตัวหนึ่งแต่
ซื้อแล้ว404หลวงตาไปซื้อมื้อนี้ละ
เออสี่ศูนย์สี่
มาจากขอนแก่นก็ซื้อแล้ว 404นั่นื
อ ม
เออ
เอาสามตัวเขียนจังไรป่ะ
เออซื้อลอตเตอรี่แล้วหลวงตาก็มักเด็กคือกันเนาะ
สี่ศูนย์สี่บ่ปู
กิเลสหลายเออ
อืมยังยังเนาะปูเนาะ
เออ
เอาเอามาเขาก็มาใส่ในประโยชน์ในศาสนาละ
ว่าเรื่องอันนั้นได้นี่ว่าเรื่องลอตเตอรี่หลวงตาซื้อ404ล่ะว่างหัน
ครับผม
ซื้อมันตนาโรงพยาบาลขอนแก่น
เอาก็เป็นวาสนาเด้อนะครับวันนี้
เออ
หลวงตาอ้วนบ่ฝันได้เป็นโตมาโดนแล้วเด้อนะครับ เคยฝันแบบนี้แต่เก่าก็มีโชคอยู่นะครับ
อืม อืม
เฮาก็ซื้อขึ้นสู่โลงน้ำนะครับให้มีปัญญาเนาะปูเนาะ
อืม
แต่ว่าตัวเด่นตัวเดียวเด่นแขนเลย40เฮาสิซื้อ
แม่น แล้วแต่
ซื้อขึ้นสู่โลงแล้วแต่พี่น้องจะเป็น30ก็ได้ หรือสิเป็นแบบไรก็ได้แล้วแต่พี่น้องตัวนั้นน่ะแต่ว่าตัวเดียวเลยปูให้40 04ซ้ำนี่
จังว่าดวงมันสิสมพงษ์กันนี่ดอกกันยางมาถ่ารถอืมขี่มาบ้านยังไงยังมาพอกันเนาะ
แม่นอยู่ปู
มันดีให้รถหมอรวยต้นว่า
อ่าเห็นกับเบรกจ้วกมาซักเลยล่ะปูมันน่ะเกินน้ำปูไว้สักหน่อย
เออเอานี่ซ้ำนั่นล่ะเรียกอะไรบ่ได้มีหลายดอก
ครับผม
เขามาห้องบอกจังซั่นล่ะคิวบ่คิวก็แล้วแต่ FC เออสิพากันเบิ่งเอา
40เด้อนะครับ ตัวเดียวเขียนแคน
อืม
เอาเลยกับให้เป็น 04 แต่ว่าผู้หาซื้อลอตเตอรี่ได้คือ
อืม
404เด้อนะครับ
อืม
ก็แล้วแต่พี่น้องจะขึ้นสิลงก็พิจารณาเอา
เออ
หมอรวยบ่เขียนหลายกว่านี้เพราะว่ามันตัวเดียวเขียนแคนแล้ว
เออ แม่น
เพิ่นเคยแม่นแบบนี้นะครับ
อืม
เฮาก็พิจารณาว่าเฮาสิลงแบบใดขึ้นแบบใดสิลดตัวหน้าหรือสิลดตัวหลังหรือสิแบบใดก็แล้วแต่
เออ
FC เด้อนะครับให้โชคให้มาน้ำหลวงตาอ้วนเด้อนะครับ
เออ เออ
บ่ได้ฟันแบบนี้ก็มาโดนแล้วนะครับ เคยฟันแบบนี้แต่เก่าหน่อยพ่อคอยผ่านนะพี่น้องนะก็ฝากไว้นะครับให้โชคให้มาน้ำหลวงตาอ้วนเด้อนะครับพ่อได้ให้มีโชคมีชัยก็อย่าลืมหลวงตาเนาะพ่อได้ซอยหลวงตาซื้อชากาแฟ
อืม เออพ่อได้ใส่ได้สอยไปนี่ละ
อ่าครับฝาวัดฝาว่ากับมีแนวใส่เนาะปูเนาะ
เออคันมันถือก็ได้ เออ
มีแนวใส่แนวซอยดอกปูว่า
ก็ว่าสิบ่บอกดอกมันหมอรวยผัดมาพ่อพอดีนี่
แสดงเทวดา
ก็เลยได้นำกันมาวัดนี่ละ
แสดงเทวดาสู่ใส่เนาะปูเนาะ
แม่นเขาจะอยากให้ถือที่
ครับผมโอ้ผมก็
เอา
ผมก็คือลำลำลำเอ๊ะหลวงตาจะให้มาเนาะวันนี้เนาะ
อืม
หลวงตาคืออยากพักแล้วเนาะอาจารย์ก็คิดอยู่
อืม
ก็จะว่าสิเสี่ยงดวงไว้เด้อปูมันเนี่ย
เออเออ
ไปเสี่ยงดวง
มันสิแม่นดอกคนจริงขึ้นลุกขึ้นคักให้
อืมเอ๊ะมันสิลองเสี่ยงดวงมาหาปูดอก ปูให้ก็เอา
จังว่าเบิ่งคือคันเว้าเรื่องเลขตัวนี้มันคนจริงลุกไหม
ปูบ่ให้ก็สิก็สิมาเบิ่งก่อนนะนะความคิดของ
เออเออ
ว่านี่มันเป็นวาสนาเพิ่นสุขใส่บัดน่ะ
เออเออ
อยู่คนละ
อ่ะ
อยู่คนละที่คนละแดนก็พอกันนะไม่ตุยนะ
โศกโศกมันนั่นน่ะเนาะ
อ่าๆ ครับผม
เออ
โศกมันสมดวงสมพงษ์กันติ
ครับผมอ้าวขอบ
ขี่รถมาโอ๊ยหลวงตาหลวงตาเพิ่นว่าเพิ่นก็
อืม
เบรกจักเลยแล้วมาเลย
เที่ยว ว่าโอ้หลวงตาเหลียวไปเบิ่งโอ้หลวงตา
เอา เอาซ้ำนั่นละ
หลวงตาหนาจนจำได้เลยล่ะ
อืม
โอ๊ยบ่ออกอยากบ่อยากออกสื่อ
เอออย่าไปออกซื้อเออ
บอกสื่อลืม
เออ
ลืมข้าวแล้ว
ครับผม
นากระบวนกันเดียวกันละ
อืม
เดียวกัน
เออ อันเดียวกัน
เอานะครับเฮาก็ตามนี้เนาะ
เออ เออซ้ำนี่ละ
หลวงปู่เราบ่อยากเว้าหลายเพิ่นเว้าน้อยๆเว้ากินแคน
เออ เออ
เว้าเน้นๆให้เว้าก็เป็นตัวเดียวแขนๆ
พอได้แล้ว
แมนเขาเจ้าว่าห้องบอกวางสั่นละคิวว่าคิวกับเบิ่งเอา
โลด เพิ่นบ่ แต่ว่าส่งศูนย์เนาะปู่เนาะในเสียงเนาะ
ศูนย์
ศูนย์แห้ง
ศูนย์ก็ต้องเอาศูนย์ใส่ติ
ศูนย์แห้ง
อืม
จนว่าขันมีเงินที่ซื้อศูนย์สี่ศูนย์อีกแล้วมันนังบ่มีเงินที่ซื้อ
โอ
ก็เลย้ได้แต่สี่ศูนย์สี่
เอาฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เออ
อาจจะเป็นศูนย์สองตัวก็ได้เป็นศูนย์สี่ศูนย์ก็ได้
อืม
แต่ว่าหลวงตาเราได้มาสี่ศูนย์สี่เด้อนะครับลอตเตอรี่แต่ว่าเลขคนบอกเขาตัวเดียวหางเดียวนี่คือสี่ศูนย์เด้อนะครับงวดนี้สำหรับเลขหลวงตาอ้วนนะครับภูมิเจ้าที่มันเคยได้มาแบบนี้ละเคยห้องแบบนี้ละเคยถูกมาแล้วนะครับ
เออ อืม
พี่น้อง FC มารวยก็เห็นแล้วก็เฝ้าหาจับจองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อนะครับซื้อเบื้องแน่เลขตัวเดียวหางเดียวพี่น้องพระอาจารย์ด้วนเพิ่นได้มาแบบนี้ผีห้องบอกแบบนี้ตะเกาแม่นอยู่ของเพิ่นอีหลีนะครับหมารวยก็สิทื่นคือกันงวดนี้ให้ไอ้ตัวเดียวคือเก่าแบบนี้รัฐที่นี่ปู่เคยได้นะครับ เคยมีโชคมาแล้วก็ขอ FC โชคมานำหลวงตาอ้วนในงวดนี้ให้มีโชคมีชัยก็ก็ตั้งที่มาตอบบุญแทนคุณหลวงตาเนาะ
เออ
FC ทั่วไทยเฮาก็มีแต่
อ่า
FC ผู้ใจดีมีเมตตา
เออ
ในงานศาสนาเนี่ยหลวงปู่พ่อได้ใส่ได้ซอยก็สิดีเนาะนะครับ
อืม เออ
เพิ่นได้อีกเพิ่นก็บ่แพงดอกขอแต่เพิ่นได้
แม่นอยู่
มันบ่ถือรวยเพิ่นก็อยากอาย
อืม
เพิ่นก็บ่อยากเว้ามันก็เป็นธรรมดาเนาะ
อ่า
แต่แต่ว่ามื้อนี้มันเป็นดวงสมพงษ์อีหลีนะครับ <laughs> มาพอปู่โดยบ่บังเอิญโดยที่บ่ได้นัดหมาย
เออ เออ
นะครับ แสดงผีสุขใสเทวดาสุขใส
เออ
เอาไก่ FC ช่วงมันในช่วงวันนี้นะกับหลวงตาอ้วนนะครับ
เออเอาเปียดบาด
กราบนมัสการลาครับผม
เออเอาสาธุเจริญพร.